สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเป็น Bitcoin เหรียญเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญอื่นนะครับ มันลงมาหมดแล้วเนาะผมได้เตือนไปบางเหรียญแล้วนะครับ อย่างเช่นชิบะ ada นะครับ นะเหรียญโซก็เตือนไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะก็อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับนะผมได้ส่งซิกไปแล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็นเป้า short นะครับนะเป็นเป้าที่ ชนแนวต้านเนาะนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึง BTC เหรียญเดียวก็พอนะครับ ซึ่งมันดึกแล้วเนาะนะครับ ถามว่ามันจะลงลึกไหมนะครับ ส่วนตัวมองว่าไม่ลึกนะครับนะเป็นการเคลียร์ RSI หนึ่งชั่วโมงแถมนะครับ เป็นการอ่าย่อแรกนะครับนะย่อแรกเนี่ยมันเป็นการย่อเรียบร้อยแล้วในการ retest นะ มันย่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ช่วงเช้านะครับ สิบโมงเนาะนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วรอบนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในในฐานใหม่ก็คือฐานนี้นั่นเองนะครับ นะเราจะเห็นว่ามันมีการ retest นะครับ แล้วมีการย่อย่อแรกนะครับเนาะอันนี้ก็ retest เหมือนกันและย่อแรกนะครับ ซึ่งมันจะมีแรงส่งไปย่อที่สองนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคืนนี้นะครับ คืนนี้มันลงมา ย่อมาที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แถวๆเนี้ยนะครับนะหรือนะครับมันอาจจะลงมาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน พอดีนะครับ แล้วก็กลับขึ้น นะครับ สิ่งที่มันกำลังจะกลับขึ้นนั่นก็คือประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เราจะเห็นว่า RSI มันอาจจะโดนผลักลงมาแล้วก็กลับขึ้นนะครับ มันจะทรงทำทรงเดียวกันกับอดีตที่ผ่านมานะครับนะนั่นก็คือมันจะขึ้นไปแตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนะครับแท่งเทียนนะครับ มันจะไปทักทายที่เส้น Fibo Speed ตรงนี้นะครับเนาะนะครับ ซึ่งอดีตมันเคยขึ้นไปทักทายเหมือนกันนะครับนี่มันเคยขึ้นไปทักทายเหมือนกันนะครับ พอมันไปทักทายเสร็จนะครับ ตอนนั้นนะครับ มันจะเป็นจุด short ที่ดีนะครับนะ short ที่ได้เปรียบนั่นเองนะครับนะ short ที่ได้เปรียบนะครับ short สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ short มันก็ short มาได้เปรียบแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดลุ้นกำไร short นะครับ จุดแรกจะเป็น ที พี จะเป็น สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ นะซึ่งมันน้อยมากเนาะ BTC นะครับ ให้ไปดูเหรียญเล็กเอาเนาะเหรียญเล็กถ้าใคร short ทันก็ทันนะครับนะ จุด short ที่สองลุ้น ที พี ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย อ่าประมาณนี้นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้รับของก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอ รอพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับ ปล่อยให้ BTC นะครับ มันวิ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ RSI ฝืนขึ้นไปอีกนะครับเนาะฝืนขึ้นไปอีกแล้วมันอาจจะโดนเทลงมาหนักๆนะครับ แต่โดยรวมนะครับนะการเทหนักๆเนี่ยแทบจะ อ่า ช่วงนี้นะครับมันเป็นการลงแล้วขึ้นไวนะครับเพราะว่าหลายๆตัวอย่างเช่น เอ็ม เอ นะครับนะสี่ชั่วโมงกับหนึ่งวันนะครับ มันใกล้จะตัดกันขึ้นแล้วนะครับซึ่งถ้ามันตัดนะครับไอ้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อาจจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์โดนนับน็อกได้นะครับ เรามีสิทธิ์โดนนับน็อกได้ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับใครที่ไม่ได้รับจุดต่ำขึ้นมานะครับลองหารับตามแนวรับที่ผมทำไว้นะครับเนี่ย สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้แล้วเราควรมี เอส แอล นะครับเพื่อมีลองติดไม้ติดมือไปนะครับเผื่อ เอ็ม เอ หนึ่งวันมันตัดนะครับ นะหนึ่งวันมันตัดมันมีผลอะไรมากไหมเดี๋ยวไปวิเคราะห์ให้ดูนะครับส่วนแนวต้านแนวรับตรงนี้นะครับซึ่งนะครับเราดูจาก RSI หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับนะมันเป็นการย่อสั้นนะครับย่อย่อไม่นานนะครับลงไม่นานนั่นเอง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย หรือไม่งั้นก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับเนาะลงมาเคลียร์นะครับ RSI นั่นเองนะครับมาดูสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเพิ่งตัดกันขึ้นนะครับนะมันเพิ่งตัดกันขึ้นซึ่งมันมีโอกาสนะครับมันมีเวลาขึ้นถึงนะครับสิบถึงยี่สิบชั่วโมงได้นะครับนะ สิบถึงยี่สิบชั่วโมงได้นะครับส่วน RSI ระดับห้าสิบเนาะห้าสิบแท่งนะครับ อยู่จุดกึ่งกลางนะครับซึ่งตอนนี้นะสี่ชั่วโมงก็อยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันก็น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกันกับหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับถ้ามาอยู่แถวนี้มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันหมดแถมไม่พอมันอยู่ในจุด Fibo Speed ด้วย นะครับอ่าถ้า trend line แล้วกันอ่า trend line Fibo Speed ด้วย ถ้าหนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงมันมาอยู่ตรงกันแบบนี้การเทแรงก็จะต้องเกิดนะครับนะการเทแรงก็จะต้องเกิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นนะครับราคามันวิ่งสวนขึ้นไปเสร็จแล้วเทแรงๆเนาะอาจจะมา test ที่เดิม สองหมื่นแปดพันหกร้อย หรือไม่งั้นก็ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับเนาะให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทั้ง long ทั้ง short ถ้าใครมาเปิดตอนอ่า สองหมื่นเก้าพันสองร้อย เนี่ยเขาเรียกว่ากลางทางเลยนะครับนะมีสิทธิ์เนาะมีสิทธิ์เจ็บตัวง่ายนะครับเอาไปดูหนึ่งวันนะครับนะหนึ่งวันผมไม่ได้ดูแท่งอะไรหรอกผมดูตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าให้ระวังไว้นะครับมันอาจนับน็อกเราได้ นะครับซึ่งมันตัดกันมาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนนะครับ เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ ส่วนใหญ่ผมเห็นคนใช้เยอะนะครับเพราะว่าจุดนี้เวลาตัดกันเนี่ยมีแรงซื้อตลอดนะครับแรงขายก็มีอยู่ตลอดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ถ้าตัดกันขึ้นนะครับ อันนี้ผมขอใช้คำว่าเดาแล้วกันนะครับนะผมชอบคาดการณ์อะไรแบบเนี้ยแบบเนี่ยดูแบบธรรมชาตินี่แหละ นั่นก็คือนะครับคนที่ใช้ เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับเขามองว่ามันลงมานาน มันใช้เวลาลงมาเนี่ยประมาณเดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับการตัดครั้งแรกของมันนะครับคนที่มาเห็นมันตัดขึ้นเนี่ยมันจะต้องเข้าซื้อพร้อมกันหมดนะครับทำให้เรามองว่าเหมือนมีวาฬมาเข้าซื้อนะครับนะแท่งเขียวยาวยี่สิบเมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยนะครับในช่วงที่ day ลงมาหนักๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างจุดเนี้ยนะครับ rebound นะครับจุดนี้นะครับเขียวแรกเขียวที่สองอันนี้เขียว ห้าหมื่นสองพัน นะครับส่วนอันนี้เขียว สามหมื่นแปดพัน ไป สี่หมื่น กว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตนะครับนะในการที่เขียวตัดแดงลงมายาวๆนะครับใช้เวลาเป็นเดือนเนี่ยเวลามันตัดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาดูเนาะกลับมาดูแท่งแท่งเทียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ไหนเอ่ย จุดตัดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะขอย่อนิดนึงนะครับ นี่นะครับอ่ะ จุดตัดในอดีตนะครับนี่จุดนี้นะครับนะ เนี่ยตัดปุ๊บนะครับเนี่ยจากราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับขึ้นไป ห้าหมื่นสองพัน เลยนะครับจุดตัดแรกหลังจากลงมาจาก สิบหก พฤศจิกายนนะครับแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับจะได้เห็น นะครับ จะได้เห็นรายละเอียดมันเนาะนี่จุดนี้เลยนะครับ อ่าก่อนตัดนะครับราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับตัดปุ๊บนะครับขึ้นไป ห้าหมื่น กว่าเลยนะครับอ่าจุดที่สองนะครับที่ลงมายาวๆเลยนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับก่อนตัดอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ สามหมื่นหกพัน นะครับพอตัดเสร็จนะครับขึ้นไปถึง สี่หมื่นห้าพัน เลยนะครับนะประมาณ อ่าหมื่นจุดนะครับเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ดูไว้นะครับ อ่ามันลงมาประมาณเดือนกว่านะครับซึ่งนานกว่าจุดที่เคยผ่านมาอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นจุดตัดมันอาจจะได้เห็นประมาณหมื่นจุดได้ ห้าพัน จุดได้เงี้ยคาดการเดาๆไว้เลยเนาะนะครับอ่ะถ้าสมมุติมันหมื่นจุดมันก็เป็น สามหมื่นเก้าพัน ทันที ถ้ามัน ห้าพัน จุดนะครับก็เป็น สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน มีไหมในแนวต้านลักอ่าในแนวต้านที่ผมทำไว้เล็กๆนะครับซึ่งนะครับแนวต้านเล็กๆมันจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน พอดีเห็นไหมนะครับนั่นก็คือแนวต้าน fibo speed สูงสุดที่อ่าผมทำมาในฐานเล็กเนาะ สามหมื่นสี่พัน พอดีนะครับนะส่วน สามหมื่นเก้าพัน นะครับอยู่ตรงนี้เลย สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน อยู่กึ่งกลาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรามีโอกาสได้เห็นนะครับเร็วๆนี้แหละนะครับไม่ต้องห่วงเนาะยังไงมันก็ต้องกลับตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะครับนะเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะครับ กราฟนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับมันเป็น ระยะนะครับไม่ใช่ว่าพูดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมไม่ได้ควบคุมตลาดได้นะครับนะไม่มีใครควบคุมตลาดได้นะครับมีแต่ความรู้ควบคุมความไม่รู้เท่านั้นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ผิดพลาดนะครับเราก็พยายามแก้ไขมันไม่ใช่ว่าเราผิดพลาดแล้วเราไปยอมแพ้ในสิ่งที่ผิดพลาดมันไม่ใช่นะครับนะนะเขาเรียกว่าพวกขี้แพ้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่กับตลาดได้นะครับเราจะโดนอะไรก็ช่างนะครับยิ่งเราโดนมาเท่าไหร่นะครับนะเรายิ่งเก่งขึ้นนั่นเองเนาะนะครับก็ ค่อยๆดูตลาดไปนะครับ ซึ่งนะครับการตีกราฟผมนะครับ ใครมาดูก็ค่อนข้างจะเวียนหัวหน่อยหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าดูเนาะฟังเอาก็พอนะครับ แต่ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องแนะนำให้ปิดไปนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามลงแนวทางนะครับ ช่วยมือใหม่เนาะนะครับนะมือใหม่ก็ควรทำตามคำแนะนำนะครับนะทุกจุดที่ผมให้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับถ้าเรามี เอส แอล ต่ำกว่าจุดที่เข้าประมาณร้อยจุด เราจะไม่ต้องเสียอะไรมากมายเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว เอส แอล เนี่ยมีไว้ให้ตั้งนะครับไม่ใช่มีไว้ให้มองเนาะมันหลุดเราก็แค่จับใหม่นะครับเราไม่ต้องเขินเนาะนะครับจับใหม่แค่นั้นเองนะครับนะจับใหม่แค่นั้นเองนะครับเนาะอ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับนะครับ สำหรับ Bitcoin ในคืนนี้นะครับนะใครนอนดึกเนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะไปเล่นพรุ่งนี้ก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบางคนก็ต้องไปทำงานเนาะนะครับก็ไปรอ short แถว สองหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับถ้า short ตรงนั้นไม่ลงแต่โดน day ตัดขึ้นนับน็อกไปก็ ค่อยว่ากันนะครับนะเพราะฉะนั้นสาย short ก็ต้องเจาะรอไปก่อนนะครับตอนนี้นาทีนี้เป็นนาทีของสาย long นะครับใครที่ long มาแถว สามหมื่น อ่า สองหมื่นแปดพัน เงี้ย สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สองหมื่นแปดพันหกร้อย เนี่ยก็ เอส แอล ไว้หน้าทุนนะก็ถือยาวไปนะครับแล้วแล้วรอไปรอ short อีกขาหนึ่งก็พอ นะครับคำแนะนำผมวันนี้มีแค่เหรียญเดียวนะครับเหรียญอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามเตือนไปในในกลุ่มในเฟซนะนะครับในในเฟซในในไหนสักที่หนึ่งนะผมจะพยายามเตือนเข้าไปเนาะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเนาะผมก็ จะพยายามลงแนวทางให้นะครับนะใครที่ สนใจนะครับใครที่ชอบในแนวทางนะครับก็ ลองลองดูเนาะมีอะไรก็เข้ามาถามผมได้นะครับไม่เข้าใจให้ถามนะครับเนาะนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ